พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
อึ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยโทกิติศักดิ์สิทธิวงศ์จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส หนึ่งกไก่หนึ่งสองห้า หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นที่หนึ่งทับหกสามครับ
ครับสวัสดีครับผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองทับหกห้า รหัส หนึ่งขีดสองกศูนย์สี่หก ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเกงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มดครับสวัสดีครับ วันนี้เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม
เช่นเคย
เช่นเคยครับมาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
มาชมกิจกรรมดีๆกิจกรรมอะไรครับพี่มดครับ
กิจกรรมดีๆครับที่จัดขึ้นในระหว่างที่เยาวชนหรือนักเรียนเราได้ปิดภาคเทอมกันนะปิดภาคเทอมกัน
ครับปิดภาคเรียนครับ
นะเป็นกิจกรรม Army Farm ครับ
Army Farm นะครับจัดที่
ครับ กองพลพัฒนาที่หนึ่ง
กองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับค่ายศรีสุริยวงศ์จังหวัดราชบุรีนะครับโครงการ
ครับ
Army Farm ของเรานะครับก็ประกอบด้วยน้องๆนักเรียนนะครับที่มาเยาวชนที่มาทำกิจกรรมนะครับสามโรงเรียนด้วยกันนะครับในพื้นที่รับผิดชอบของกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับประกอบด้วยน้องๆจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีนะครับน้องๆจากโรงเรียนสายธรรมจันทร์นะครับและน้องๆจากวิไลพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัตน์นะครับในพื้นที่
ครับ ครับ ครับอยู่ในจังหวัดราชบุรีทั้งหมดเลย
ของราชบุรีนะครับโรงเรียนละสิบคน
นะครับ ครับ
รวมแล้วสามสิบคนนะครับวันนี้ก็มาทำกิจกรรมด้วยกันครับพี่มดครับ
ครับ ครับ
กิจกรรมของเราก็สามวัน
สาม
สองคืน
สองคืนนะครับ
ครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็จะ
ครับ
เป็นการ มี Army Farm
ครับ
Army Camp
เป็นแกรมย่อยๆของ Army Farm ก็จะเป็นการ
ครับ และ
Army Camp
ครับ
Army Chef นะครับคือมีการเข้าค่ายพักแรมกัน
ใช่แล้วครับมี ครับ
นะ แล้วก็มีการประกอบอาหารทำกินกันเองนะได้ข่าวว่า
ครับผมมีการ แข่งขันทำอาหาร
แข่งขันนั้นด้วย
ครับมีการแข่งขันทำอาหารแล้ววันสุดท้ายนะครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า วันอังคารนะครับก็เชิญชวนพี่น้องที่ชมไลฟ์สดนะครับการแข่งขันทำอาหารของเราที่โรบินสันนะครับ
ครับ ราชบุรี
มี
นะครับ
พิธีกร รับเชิญของเราครับคุณจตุรงค์ครับ
อื
คุณจตุรงค์มกจกนะครับมาเป็นพิธีกรภาคสนาม
ม ครับครับ ครับ
ในการแข่งขัน Army Farm ของเราด้วยนะครับที่โรบินสันราชบุรีนะครับสะดวกก็เชิญมา
ครับน้อง ครับ
รับชมได้นะครับ
น้องเก่งลองอ่ากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้ให้กับผู้ชมไลฟ์สดได้ได้ชมหน่อยนะครับว่า
ครับ ครับ
ว่าวัตถุวัตถุประสงค์ที่จัดขึ้นมานี้คืออะไรบ้างนะครับ
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็
ครับ
เป็นการนำน้องๆนักเรียนนะครับมาศึกษานะครับมาอยู่ร่วมกันนะครับมาเรียนรู้ร่วมกันในการอยู่กับคนหมู่มากนะครับก็คือเป็นการอยู่ร่วมกันทั้งสามโรงเรียนนะครับน้องๆก็จะอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นในเรื่องของความรักความสามัคคีกันนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
มีการเข้าไปชมนะครับ ยุทโธปกรณ์ต่างๆของทหารนะครับมีการเข้าไปสืบสานรักษาต่อยอดในเรื่องของโครงการตามพระราชดำริต่างๆนะครับโครงการทหารพันดีนะครับเราก็จะเข้าไปชมมีการเลี้ยงไก่ไข่มีการทำปุ๋ยหมักจากไส้เดือนนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆ
ใช่ครับ ครับ ครับ
หลายๆกิจกรรมนะครับแล้วก็มีการบรรยายนะครับในเรื่องของ
ครับ
New Gen นะครับแล้วในเรื่องของ รักชาตินะครับโดยชุดขุนศึกหนึ่งสามของกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับก็
รักชาติ โอ้โหกิจกรรมดีๆเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่แล้วครับก็เพื่อส่งเสริมให้น้องๆมีความรักและห่วงแหนในเรื่องของสถาบันหลักของชาตินะครับสถาบันชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ครับพี่มดครับ
ครับ ครับ เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเพราะว่า
ใช่แล้วครับ
ปิดเทอมพอเวลาว่างเยอะ
ครับ
ผมเห็นแต่ว่าเนี่ยดูแต่โทรศัพท์กันทั้งนั้นเลยนะเยาวชน
อ่าน้องๆดูแต่คลิปดูแต่โทรศัพท์
นะถือว่าโอกาสนี้ในที่กองพลพัฒนาหนึ่งได้จัดขึ้นนี้ให้น้องๆมาร่วมกิจกรรม
ครับ ครับ
Army Farm ในวันนี้ผมถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะ
ใช่แล้วครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่จัดให้กับน้องๆนะครับในยามช่วงปิดเทอมในห้วงปิดเทอมด้วยนะครับก็จะได้มีกิจกรรมดีๆไปทำกันนะครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกใช่ไหมครับที่น้องๆมา
ใช่ครับวันนี้วันแรกนะครับในการทำกิจกรรมโครงการ
ครับ
Army Farm ของเรานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของพิธีเปิด
ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวยังไง
นะครับ ครับพิธีเปิดด้านในห้อง
เรา
อบรมของเรานะครับก็
ครับ
ลำดับแรกที่น้องๆมาถึงนะครับเราก็จะมีเรื่องของการลงทะเบียนนะครับด้านข้างนะครับโต๊ะลงทะเบียนแล้วก็มีการตรวจ
ลงทะเบียนนะครับ
เอ ที เค นะครับตอนนี้โควิดก็
ครับ นะเราเรายังต้องระวังกันอยู่นะครับเราจะต้องระวังกันอยู่
ยัง ครับเราก็ยังต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดของเรานะครับมีการ
ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ
ใส่แมสมีเจลล้างมือนะครับมีการตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อความ
ปลอดภัย
ปลอดภัยของน้องๆแล้วก็ของของครูด้วยนะครับของวิทยากรของสตาฟด้วยทั้งหมดเลยนะครับก็
นะครับของน้องๆครับครับ ครับ
เราก็ มีการดำเนินการแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้น้องๆอยู่ด้านในแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะว่าเพราะตอนนี้มันเป็นบรรยากาศพิธีเปิดนะครับโดยผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะท่านอะไรนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ ครับโดย ท่าน
พล พลตรี
พลตรีบุญยฤทธิ์นะครับเลิศวัฒนเรืองชัยนะครับก็ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งของเรานะครับท่านนี้ท่าน
วัฒ ครับบุญนี้ ครับ ครับมาเป็นประธานในวันนี้ครับ
ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ Army Farm ของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชม พาผู้ชมที่ชมไลฟ์สดไปชมพิธีเปิดด้านในกันเลยนะครับพี่มดครับเชิญเลยครับ
ครับ
ให้เยาวชนได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ การเสียสละของบรรพบุรุษ การเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เกิดความรักความสามัคคี และหวงแหนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดังนั้นกองทัพบกโดยกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ได้มีนโยบายเชิญชวนเยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรปศุสัตว์ และการอาชีพ รวมทั้งเป็นเครือข่ายในโครงการพระราชดำริ โครงการทหารพันธุ์ดี กองทัพภาคที่หนึ่ง กองพันกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ในหัวข้อ จากโครงการทหารพันธุ์ดี สู่โครงการชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัยเพื่อความมั่นคงด้านอาหาร ของชาติ
พี่แพรจะต่อผู้ร่วมพิธีด้วย
ต่อยอดโครงการเกษตรตามแนวทางพระราชดำริ เป็นแหล่งการเรียนรู้ส่งเสริมความรู้ทางด้านการเกษตร การเรียนรู้ทักษะชีวิต การปลูกฝัง
นะครับตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดนะครับเราจะให้ท่านผู้ชมไลฟ์สดได้ชม
ความรักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมรอบตัว ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้ร่วมพิธีนะครับในการทำกิจกรรม
อีกทั้งกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เยาวชน
เปิดโครงการ Army Farm ของเรานะครับ
ระดม ความคิด ที่จะเห็นอนาคตของประเทศ ทั้งจะทำให้เยาวชนเห็นเป้าหมายร่วมกัน โดยเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้ สามารถนำประสบการณ์ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ สำหรับห้วงเวลาการฝึกอบรม ถึงจะเป็นระยะเวลาที่สั้น แต่ทั้งนี้กองพลพัฒนาที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบโครงการได้จัดวิทยากร ซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบโครงการ ได้จัดวิทยากรทั้งทางหน่วยทหาร และจากส่วนราชการภายนอกที่มีความรู้ความสามารถ มาทำการฝึกอบรมเพื่อถ่ายทอดความรู้ทักษะและประสบการณ์ให้กับเยาวชน อย่างเต็มความสามารถ จึงขอให้เยาวชนตั้งใจรับการฝึกอบรม และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่วิทยากรได้กำหนด เพื่อเป็นประโยชน์กับตนเอง สถาบันการศึกษาสังคม และประเทศชาติของเราต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ Army Farm ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ณ บัดนี้
ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าการกองพลนะครับ และ คณะผู้บังคับบัญชาคณะแม่บ้านนะครับ ร่วมทักทายน้องๆเยาวชนทั้งสามสถาบันที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
นะครับตอนนี้ก็นะครับท่านผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับก็จะ เดินพบปะทักทายน้องๆนะครับที่มา
มาร่วมกิจกรรม
ร่วม กิจกรรมนะครับวันนี้นะครับ
ครับ ซึ่งน้องๆก็จะอยู่กับเรา
ตลอด ใช่แล้วสามวันสองคืนนะครับน้องๆเขาก็จะอยู่กับเรานะครับ
สามวันสอง คืนนะ ซึ่งมีกิจกรรมได้ข่าวว่าไปที่สวนผึ้งด้วยนี่
ใช่แล้วครับกิจกรรมของเรามี
ใช่ไหมครับอืม
วันที่สองนะครับมีการเดินทางไปที่สวนผึ้งครับโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยานะครับก็เราจะไปแข่งขันการการทำอาหารที่นั่นนะครับ
ครับ
อารอบแรกรอบสองเราจะไปแข่งที่นั่นแล้วรอบชิงเราจะไปแข่งขันกันที่โรบินสันครับ
ครับ
ใช่แล้วครับ
ให้น้องๆได้แสดงฝีมือในการประกอบอาหารเต็มที่เลยนะครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเรา
นะอยู่บ้านให้พ่อแม่ทำกินให้ตลอดนะมามาเข้าเข้าค่ายวันนี้นะต้องทำ
ครับ
อ่ารับประทานเองแล้วนะ
อ่าใช่แล้วครับ
และแข่งขันกันด้วย
งั้นในระหว่างที่
เออ
ท่านผู้บัญชาการกำลังพบปะน้องๆนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามนะครับ ความรู้สึก ความรู้สึกของน้องๆที่มาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับว่า
นะมีความรู้สึกไง
รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นหรือไม่นะครับอย่างไรนะครับแล้วก็คาดว่าอยากจะได้อะไรนะครับกลับไปจากการทำกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราไปหาน้องๆสักหนึ่งคน
ครับ ครับ สักคนหนึ่ง ครับ
นะครับว่าจะเอาใครดีนะครับ เอาใกล้ๆนี้เลยไหมครับพี่มด
ใกล้ๆนี่เลยดีกว่า
นะน้อง
<laughs> อ่า
อ่าน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตนิดนึงครับเชิญทางนี้นิดนึงอ่า
สวัสดี
เดี๋ยวเราจะเอาเอาใกล้ๆนี้เลยครับในระหว่างที่ท่านผู้บัญชาการกองพลเรากำลัง
น้องเก่งก็เอาง่ายนะเอาใกล้ๆเนี้ย
พบปะน้องๆอยู่นะครับเราจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้อง
ครับครับ
ที่มาทำกิจกรรมนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องๆทักทายผู้ชมไลฟ์สดของเราก่อนที่อยู่ทางบ้าน
ชมไลฟ์สดก่อน
ทักทายแล้วก็แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนาวัฒน์สมบูรณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ มาจากโรงเรียนโพธาค่ะ
น้องเนยจากโรงเรียนโพธา
โพธาค่ะ
นะครับวันนี้ก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่ากิจกรรมของเรานะครับทำสามเดือนด้วยกันใช่ไหมครับ
สามวัน
อ๋อสามวันใช่ไหมครับอ๋อ <laughs> นะครับสามวันสองคืนนะครับที่เราจะอยู่ด้วยกัน ถามความรู้สึกนิดนึงครับว่าโครงการ Army Farm นะครับมาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับสามวันสองคืนน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่พอมาถึงค่ายแล้วพี่ทหารก็มีความเป็นกันเอง
อ๋อมีความเป็นกันเองทีแรกตื่นเต้นมากเลย นะครับ ตอนนี้ก็หายตื่นเต้นแล้ว จากการที่ร่วมพิธีเปิดไป จากการ มีการทำกิจกรรมสันทนาการด้วย
ใช่ค่ะ
สนุกสนานกันเลยเห็น มีเสียงเพลงเสียงกลองกันสนุกสนานเลยเมื่อตอนช่วงพิธีเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว พิธีเปิดก็ได้จบไปแล้วนะครับก็ มีเรื่องของวัตถุประสงค์แล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆน้องคิดว่าน้องอะไรนะครับน้อง
เนยค่ะ
น้องเนยนะครับคิดว่า กลับไปเนี่ย จะได้อะไรกลับไปเพื่อต่อยอดบ้างครับ
ก็จากที่พิธีเปิดนะคะ ก็มีการพูดเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่แล้วก็การปรับปรุงดินการทำปุ๋ยนะคะ
ครับ อ่า ครับ อืม มีการทำปุ๋ยไส้เดือน อ่าแปลกด้วยครับ
ครับและลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคณะแม่บ้านกองทัพบกสาขากองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับ
ก็วันที่สองนะคะก็จะเป็นการ ไปชมเครื่องปั้นดินเผา
ได้มอบเสื้อให้กับ
อ่า มีชมเครื่องปั้นดินเผา
ตัวแทนของเยาวชน
แล้ว
ครับ
น้องๆนะครับที่ได้จัดไว้ครับ
ก็ พวก
ขอเชิญตัวแทนสามคนครับ
อาวุธ
อ๋อมียุทโธปกรณ์ครับ
อ๋อเป็นเป็นยุทโธปกรณ์ของเราคือ
ใช่ค่ะ
ในหน่วยทหาร
ของกองพลภาคหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยส่วนใหญ่
อ่า เป็น เป็นอาวุธของเราอาวุธของเราคือช่วยบรรเทาสาธารณภัยมีการดับเพลิงดับ
เดี๋ยวรับพร้อมๆกันนะครับจะได้บันทึกภาพนะครับ
เรื่องดับเพลิงเรื่องดับไฟ
ไฟนะครับนี่คืออาวุธของกองพัน กองพลพัฒนาที่หนึ่งของเรานะครับ
กองพลภาคหนึ่งนะครับ
แล้วก็
ยุทโธปกรณ์ครับ
เห็นว่ามีเรื่องของการแข่งขันด้วย
ใช่ค่ะ มีการแข่งขันทำส้มตำแล้วก็ยำค่ะ
อ๋อประกอบอาหาร
อ๋อแข่งขันประกอบอาหาร
ใช่
เคยทำมาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ
อ๋อ เคยทำมาก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแข่งขันกันดูว่าฝีมือและรสชาติในการทำอาหารจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ กลับไปนี่ไปทำส้มตำกระยำให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้แน่นอน
ครับ
ใช่ไหมครับ โอเคครับ วันนี้ก็
งั้นเดี๋ยว
เป็นความรู้สึกของน้องๆนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ รู้สึกตื่นเต้น นอกจากตื่นเต้นแล้ว ดีใจไหมเอ่ย
ดีใจค่ะที่ได้มาเพราะว่าช่วงปิดเทอมก็อยู่แต่บ้าน
อ๋อ อ๋อ อยู่แต่บ้านเล่นเกมดูโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
ใช่อยู่แต่บ้านใช่ไหม ได้มาทำกิจกรรมดีๆที่นี่นะครับ
ถ้า มาทำกิจกรรมดีๆที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้มาทำเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับ ทำร่วมกับเพื่อนต่างโรงเรียนด้วยนะครับเราก็จะได้เพื่อนเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็น
เดี๋ยวให้น้องเขาร่วมกิจกรรม
กิจกรรม อ่า ตอนนี้ด้านหลังก็มีการทำกิจกรรมกันอยู่นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้อง
อ่า ขอบคุณมากนะครับ น้องครับ
เนยนะครับจากโรงเรียนโพธานะครับ
ครับ
เราจะไม่รบกวนน้องๆทำกิจกรรมต่อนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ได้รู้ความรู้สึกของน้องๆ
น้อง น้องอาจจะ
ครับ
ตอบความรู้สึกได้ยังไม่ดียังไม่ได้อะไรเพราะว่าเพราะว่ายัง
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้น
หลังจาก
ยังยังไม่ได้ครบสามวัน
มอบเสื้อเสร็จนะครับ ขอ
ครับ
เพิ่งเพิ่งวันนี้เพิ่งแค่มา
อนุญาตเรียนเชิญ ผู้บัญชาการกองพล
วันแรก
วันนี้วันแรก
นะครับคณะผู้บังคับ
แล้วก็ร่วมพิธีเปิด
ครับ
บัญชาคณะ
อ่
นะครับนะ
แม่บ้าน
า เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่น้องที่ชมไลฟ์สด
ร่วมบันทึกภาพ กับนักเรียนนะครับ แล้วก็
ด้านนอกห้องอบรมเลยนะครับ
คณะผู้บริหารนะครับที่เดินทางมา
ครับ
อ้าว
อ้าว
ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ ใครเอ่ย
ใครเอ่ย
น้องๆนักเรียนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นคุณครูค่ะ
อ่ะ
อือหือ
อ๋อ เป็นคุณครูพอดีเลยนะครับ
เป็นคุณครู อ่า
เรามาสอบถามคุณครูดีกว่าเนาะว่า
ตะกี้ได้สอบถามความรู้สึกของนักเรียนไปแล้วคราวนี้อยากได้ความรู้สึกจากครูบ้างนะครับ
น้องๆ ครับ อ่าคุณครูที่พานักเรียนมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณครูแนะนำตัวทักทายพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
คุณครูครับ
ค่ะชื่อคุณครูตองค่ะจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีค่ะ
คุณครูตองจากโรงเรียนโพธาวัฒนา
ค่ะ โพธาวัฒนาเสนี
พัฒนาเสรีครับ
เสนีนะครับก็วันนี้พาน้องๆมาพามากี่คนครับคุณครูครับวันนี้
อ่านักเรียนสิบคนค่ะชายสี่หญิงหกค่ะ
อ่า สิบคนนะครับ มาร่วมกิจกรรม สามวันสองคืน คุณครูก็จะอยู่ด้วยตลอดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
สามวันสองคืนอยู่ดูแลน้องๆร่วมกิจกรรมกับเราด้วยครับ แล้ว คุณครูพาน้องๆมาทำกิจกรรมเนี่ยอยากทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างครับมีความรู้สึก
ก็ดูจากโปรแกรมแล้วอะค่ะก็คิดว่านักเรียนจะได้ความรู้ในด้านการดำรงชีวิตเยอะมากเลยทั้งทั้งที่เป็นประโยชน์มากๆกับการเรียนก็คือนักเรียนเนี่ยที่พามาจะเป็นสายการงานอาชีพอยู่แล้วนักเรียนจะได้เรียนแบบว่าทั้งทำอาหารการเกษตรเพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เรียนนี้คือเป็นประโยชน์มากสิ่งที่เราจะได้อบรมจากโครงการนี้ค่ะคือเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกอย่างเลยทั้งอ่าเพาะพันธุ์พืช
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ่า
ทำปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกอย่างคือเป็นประโยชน์แก่นักเรียน
ครับมีปุ๋ย ครับ เลี้ยงไก่ไข่มีเลี้ยงชันโรงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เลยก็คือดีแบบก็คือแบบตรงสายตรงสายที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่พอดีเลยค่ะค่ะ
ตรงเลยใช่ไหมครับอ๋อครับผมแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงครับรู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกยังไงรู้สึกตื่นเต้นค่ะไม่เคยไม่เคย้มาในค่ายทหารค่ะ
ตื่นเต้นโอ เอาไม่เคยมาในค่ายทหารเลยใช่ไหมครับอาจารย์ยังตื่นเต้นเลยครับถึงว่าน้องๆนักเรียนที่สัมภาษณ์ไปนะครับดูตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับในการที่จะมาเข้าค่ายนะครับแต่นอกจากมาเข้าค่ายในค่ายทหารนะครับวันนี้วันแรกนะครับแต่วันที่สองเราจะไปชมโครงการพระราชดำริที่อยู่ที่สวนผึ้งด้วยนะครับอาจารย์ครับเราก็จะพาไปนอกสถานที่ด้วยนะครับก็เหมือนเป็นการ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เลย ค่ะค่ะ
ถือเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ
ท่องเที่ยวไปในตัวแล้วก็สืบสานรักษาและต่อยอดในเรื่องของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานไว้นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอ
ครับ ขอขอบคุณ
ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ไว้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่าเราเจอท่านอาจารย์พอดีเลย
อาจารย์นะครับ ครับสวัสดีครับ นะครับ
นะครับได้ถามความรู้สึกได้เกี่ยวกับกิจกรรมนะครับว่า
เพราะวันนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพราะ
รู้สึกอย่างไรบ้างใช่ครับวันนี้เพิ่งเริ่มอาจจะ
ยังอ่าอาจจะเป็นความรู้สึกแรกๆที่พบกันอยู่นะยังยังไม่ใช่เอ่อการที่ร่วมกิจกรรมแล้วถ้าการร่วมกิจกรรมแล้วผมคิดว่าน่าจะมีความรู้สึกที่เป็นกันเองยิ่งกว่านี้นะครับ
อาจจะยังไม่ ครับ ครับใช่ครับ อ่า น่าจะรู้ลึกเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจัดให้นะครับในสามวันสองคืนนะครับก็เป็นชุดวิทยากรนะครับทีมสตาฟจากกองพลพัฒนาที่หนึ่งแล้วก็ร่วมกับส่วนราชการอื่นด้วยนะครับส่วนภาครัฐภาคเอกชนก็มาร่วมกันด้วยนะครับก็มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับมียูทูบเบอร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ของเราก็จะมีที่มีมาด้วยก็จะเป็นแรมโบ้พาลุยนะครับวันที่สองนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ที่สวนผึ้งนะครับแรมโบ้พาลุยเราจะพาไปสอนเรื่องของการดำรงชีพในป่าครับพี่มดครับ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อการเอาตัวรอด
ใช่ครับมีการเอาตัวรอดในน้ำด้วย
นะ ในน้ำด้วยในป่าด้วย
ครับในป่าด้วยในน้ำด้วยใช่
ถ้าเกิดการหลงป่าจะทำยังไงดีให้กับเยาวชนอ่าครับ
ใช่แล้วครับ ครับ แล้วก็วันที่สองก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นคลิปนะครับก็มี
ใช่ครับ
การแข่งขัน Army Chef ที่โรบินสันนะครับ
ราชบุรี
ช่วงเที่ยงก็จะมีพิธีกรรับเชิญก็คือจตุรงค์มกจกนะครับก็
ครับ ครับ
มาสร้างสีสันและสร้างความสนุกสนานให้กับพวกเรานะครับใครที่สะดวกก็เรียนเชิญเลยนะครับวันอังคาร
ได้นะครับ ครับวันอังคารที่
นะครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ใช่แล้วครับก็จะ
อ่าสิบห้า ที่โรบินสันราชบุรีนะครับไปได้นะครับ
ที่โรบินสัน ครับผมก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับใครสนใจก็
เชิญชวนนะครับ ที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่แล้วครับก็
ครับก็วันนี้นะครับ เราสองคนนะครับ
มาถึงช่วงท้าย
ช่วงท้ายแล้วนะครับนะ
ครับ
ก็จะพยายามนะครับนำเสนอกิจกรรมดีๆ หรือโครงการดีๆ
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะ ให้กับเยาวชนของเรานะครับนะ
ใช่แล้วครับ และเพื่อเป็นกำลังใจ
เพราะว่า ใช่
ครับให้กับ
จิตอาสาของเรานะ
จิตอาสานะครับก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
แชร์
กดซับตะไคร้ไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านครับผมและเราทั้งสองคน
ครับ ครับ มีอะไรจะฝากไว้ไหม ครับ
ก็ต้องขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาโครงการจิตอาสา
สำนึก ครับ ครับ จิตอาสา
เก้าศูนย์สี่นะครับมาทำกิจกรรมดีๆมาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดมาชมกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับโอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมดีๆเราทั้งสองคนก็จะพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านมาชมกิจกรรม อี พี หน้า
กันใหม่
ชมอะไร
ครับ
นะครับกดติดตามไว้
ครับ
ใช่ไหมครับพี่มดครับ
ครับ
สำหรับวันนี้
ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนครับผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษมครับ
ผมร้อยโทกิตติศักดิ์ศรีวงศ์ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา